นี่
ค่ะก็โดยสรุปคุณใหม่สิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลก็บอกว่าความเห็นของปปชเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องทำตามก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้จากก้าวไกลนะคะทีนี้ไปต่อไปดูทางฝั่งของประชาธิปัตย์หน่อยนะคะวันก่อนเนี่ยก็จะเห็นทางฝั่งของคุณจุรินทร์ก็บอกว่าคือถ้ารัฐบาลมองว่าเศรษฐกิจวิกฤตจริงๆเนี่ยทำเลยไหมอ่ะเออไม่ไม่ต้องรอช้าอย่างเงอะงะใช้คำนี้อย่างเงอะงะ
ใช่ กล้าหน่อย บอกว่าอะไรนะปากกล้าขาสั่น
ทำเลย คือจริงๆสรรเพชญบุญญามณีจากพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้บอกเหมือนกันว่าคือถ้าเศรษฐกิจวิกฤตจริงๆอ่ะรัฐบาลรออะไรไม่ต้องรอเป็นพรบไหมพรบต้องเข้าสภามานานออกพรกเลยออกพรกเลยก็ได้เมื่อวานนี้คุณสรรเพชญบุญญามณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรรีบดำเนินการสักทีนะดิจิทัลวอลเล็ตภายหลังจากรับฟังข้อเสนอแนะของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วโดยเฉพาะกฤษฎีกาแล้วก็ปปชเพราะว่าประชาชนเขาก็เฝ้ารออยากจะได้เงินหมื่นอยากจะได้เงินดิจิทัลผมตั้งข้อสังเกตถึงหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชนะคะเลขาธิการนายกที่ออกมาอธิบายเพื่อตอกย้ำให้เห็นว่าไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจดังนั้นถ้ารัฐบาลเชื่อว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆรัฐบาลยิ่งต้องรีบดำเนินนโยบายนี้โดยทันทีเพื่อระงับความเสียหายทางเศรษฐกิจอันอาจจะเกิดขึ้นและไม่จำเป็นต้องกู้เงินโดยออกเป็นพรบเพื่อให้สภาอนุมัติแต่รัฐบาลสามารถกู้เงินโดยเป็นพรกทดแทนได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนไงถ้าเร่งด่วนออกพรกเลยในเมื่อมันวิกฤตแล้วอันนี้คุณสรรเพชญบอกนะคะในเมื่อมันเป็นวิกฤตแล้วทำไมรัฐบาลถึงปล่อยเวลามาเนิ่นนานขนาดนี้ป่านนี้ไม่ต้องเสียเวลาเขียนเป็นร่างพรบให้สภาเสียเวลามานั่งฟังความเห็นของกฤษฎีกาหรือปปช
อืม พรกไปเลย
ถ้ามันคือวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆแต่สิ่งที่ท่านทำอยู่ในขณะนี้ก็คือนิ่งเฉยแล้วก็เลื่อนมาผัดการแจกเงินดิจิทัลกันแบบรายวันรายอาทิตย์เสมือนกำลังเล่นตลกบนความหวังประชาชน
ฮะดูฝากฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนจะพุช เอาเลยสิถ้ามั่นใจว่าวิกฤตก็ลุยเลยเออรออะไรกลัวอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ยืดออกไปเรื่อยๆณตอนนี้นี่เผลอๆ คิว สาม อาจจะไม่ทันด้วยซ้ำนะ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับเดี๋ยวรอดูการประชุมในสัปดาห์หน้า
รัฐบาลก็อาจจะบอกว่าก็รอความเห็นของปปช
ครับ ฮะ
หรือเปล่าแต่ว่าไทม์ไลน์อ่ะที่ชัดเจนอ่ะคือเอ่อไม่ทันพฤษภาคมแต่ว่าคุณจุลพันธ์อ่ะบอกวันก่อนว่าไม่ทันแต่ว่าปีนี้
แต่ อืม ครับ อ่าคือยังไม่รับปากว่าสุดท้าย ไตรมาสสามทันหรือเปล่าเพราะหลายคนไปลุ้นกันไตรมาสสามนะครับแต่ว่าที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เลื่อนมาสี่ครั้งเคยคิดว่าสุดท้ายมันจะแจกกันทันสงกรานต์มันก็ไม่ทันแน่นอนพฤษภาก็ไม่ทันแน่นอนแล้ว
กุมภาด้วยจริงๆแล้วว่าหนึ่งกุมภาจะแจกถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ก็ตอนแรกถ้าแจกกุมภาสงกรานต์จะได้ใช้กันไง
อืม
สุดท้ายนะครับก็อดแน่นอนเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีกับการประชุมในสัปดาห์หน้า
แต่ถ้าคือเข้าใจคุณจุลพันธ์บอกว่าภายในปีนี้แต่ถ้าโหถ้ามันไม่ใช่ปีนี้ถ้ามันไปเป็นปีหน้านี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ก็คงต้องตามกันต่อนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในฟากฝั่งที่ไม่เห็นด้วยและบอกล้มเลิกเถอะอย่าดันทุรังทำต่อไปเลยมีแต่ความเสี่ยงฟังที่ปปชเสนอแนะมาก็คือทางด้านของสวสมชายแสวงการนะครับเมื่อวานนี้โพสต์ Facebook อีกครั้งและก็นำข้อสรุปจากคำแถลงของทางปปชออกมาเป็นข้อข้อแปดข้อเลยแล้วก็บอกว่าเลิกเถอะครับอย่าดันทุรังเตือนด้วยความหวังดีหลังปปชแถลงแปดข้อเสนอแนะโครงการกู้เงินห้าแสนล้านดิจิทัลวอลเล็ตยันแปดข้อเสนอเดิมแล้วก็บอกว่าส่วนตัวมีความเห็นว่ารัฐบาลควรนำมาพิจารณาอย่างใส่ใจ และทบทวนการดำเนินโครงการหรือเลิกโครงการเพราะปปช.มีข้อเสนอแนะดังนี้แล้วก็สรุปมาให้แปดข้อนะครับแล้วก็บอกเลยว่าหากรัฐบาลจำเป็นจะต้องแจกจริงๆนะครับก็แจกเฉพาะคนเปราะบางเท่านั้นใช้เงินตามพรบงบประมาณปกติจะออกพรบเงินกู้ไม่ได้และจ่ายเป็นงวดๆในเงินบาทผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นตามข้อแปดนะครับที่ทางปปชแนะนำมาเพราะฉะนั้นความคิดเห็นของสวสมชายก็ยังเหมือนเดิมว่าอย่าดันทุรังแล้วก็เลิกเถอะสำหรับโครงการนี้พับเสื่อไม่ต้องไปต่อ
อันนี้คือแนะนำให้เลิกเลยถูกไหมคะ
นี่ไง ฮะแต่แถลงไปแล้วอะแถลงต่อรัฐสภาไปแล้วแล้วก็หาเสียงไปแล้วแล้วท่านนายกเอ่ยรัฐมนตรีช่วยคลังเอ่ยท่านรองนายกเอ่ยก็พูดย้ำๆเรื่องนี้ถ้าทำไม่สำเร็จนี่นโยบายเรือธงอันดับหนึ่งเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราดูว่ามันจะมีความคืบหน้าชัดเจนมาแล้วต้นสัปดาห์หน้าเพราะว่าบอร์ดชุดใหญ่ที่สุดเนี่ยที่มีท่านนายกนั่งเป็นประธานการประชุมเนี่ยจะเห็นสัปดาห์หน้าแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวว่ากันคุณผู้ชมเรื่องเงินหมื่นนะคะประมาณนี้เก้าโมงสี่นาทีแล้วเดี๋ยวต้องพักเบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้าพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆเราได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วนะแต่มันกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบนึงเรื่องของคุณเอ่อเรืองไกรลีกิจวัฒนะก่อนอันนี้ที่เคยโพสต์เรื่องเอ่อรถเบนซ์
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเอ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ใช่ภรรยาเหรอแต่เห็นตอนหลังมาแก้ตอนนั้นบอกภรรยาซื้อรถเบนซ์ให้
มีเรื่องแคชเชียร์เช็คมีผู้ใหญ่ใจดีให้มา ไม่ทราบไม่ทราบอ่ะ แต่ว่าลบโพสต์ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของเดอะแจ็ควัชระเพชรทองเมื่อวานนี้ไปยื่นเรื่องนี้นะไปยื่นให้กับอาจารย์วันนอร์ไปยื่นให้กับคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านด้วยเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ต่อทำไมถึงเป็นไทม์ไลน์ช่วงเวลานี้แล้วทำไมไปยื่นกับอาจารย์วันนอร์กับคุณต๋อมชัยธวัฒน์เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าคุยตรงเลยนะคะกับเดอะแจ็ควัชระเพชรทองค่ะ
ครับ ครับ